ก็วันนี้ก็มาอัปเดตแฟชั่นของนินนิดนึงเขามาเปิด pop-up store อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็เลยแบบมาดูว่าอ้ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่เขาก็มีอะไรให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย จะเป็นสาวหวานสาวเปรี้ยว หรือว่าแบบสาวมั่นก็สามารถมาดูได้
อ่าฮะคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างฮะกับสำหรับกับเรา
คอลเลกชันนี้เหรอ มันก็ที่ชอบตรงที่ว่าเขามีหลายสีให้เลือก ก็คืออย่างที่บอกถ้าสมมติสาวหวานก็อ่ะอยากจะแบบหวานหวานเปรี้ยวๆก็มีแบบสีชมพูชมพูให้เราเลือกเอ่อสี basic อย่างเงี้ยมีอยู่ละขาวดำเบจอะไรก็เลย
ลูกเล่นดูจะสนุกขึ้นกว่าเดิมด้วยความที่เป็นสปริง
ใช่ก็ด้วยด้วยความที่แบบเป็น spring summer สีมันก็จะสดใสขึ้นมาหน่อยค่ะ
อืมเรียกว่าเหมาะสาวๆทุกลุค
ใช่ แต่คือคือที่จริงมันก็เหมาะทุกสาวๆทุกลุคแล้วก็เหมาะกับทุกฤดูกาลด้วยแหละ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยาช้อปปิ้งได้สบาย
ฝากฝากฝากใครสนใจ
อ่า
คอลเลคชันนี้
ค่ะ ใครสนใจก็สามารถมาได้นะ เขาเปิด pop-up อยู่ที่นี่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก เลย มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย มีแบบพวงกุญแจ มีถ่ายรูปถ่ายรูป มีกาแฟให้กิน ก็แวะมาได้นะคะ
ช่วงนี้
ไม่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 ได้เห็นพี่กี้ออกงานนานเลยเหมือนกันค่ะพี่กี้
สักพักหนึ่ง
นานมาก
มาเกี่ยว
ใหญ่ๆ
นานมาก วันนี้แฟนคลับน่าจะด่า เพราะว่ามาออกงานแล้วลืมบอก
ทำไมเหตุเหตุเหตุผลในการไม่รับงานเลยคืออะไรบ้างครับ
<laughs> เออทำไมอ่ะ
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่รับค่ะ
พี่กี้
ไม่ใช่ไม่รับ แต่ว่า แหมเขาก็เอาเด็กๆเอาน้องๆเนาะเราก็แบบว่าก็มีบ้างประปรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างงานละคร
จริงๆหายหาย
เขายังนึกถึงก็ถือว่าดีใจแล้วขอบคุณแล้ว
ช่วงนี้ อย่างงานละครช่วงนี้เขามีบทอะไรให้กับเราบ้าง
ก่อนเอามาดีก่อน
ละครเหรอ ส่วนมากช่วงนี้จะมีแบบเป็นซีรีส์อะค่ะ ที่ก็มีมีเล่นไปเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราก็ฟรีแลนซ์แล้วด้วยอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบกระจุบกระจิบมาค่ะ แต่ว่ากี้อาจจะแบบรับเยอะมากอาจจะไม่ไหว กี้ตื่นเช้านอนดึกแบบแต่ก่อนไม่ได้ คือคือบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าการถ่ายซีรีส์หรือถ่ายละครหรือถ่ายหนังอะ มันเหนื่อยแล้วมันเออมันเหนื่อยมากๆเลย เพราะว่าเริ่ม เริ่มเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกครึ่งเนาะนัดกองหกครึ่งเสร็จสี่ทุ่มกว่าเราจะแบบถึงบ้านล้างหน้านู่นนี่นั่น แล้วก็ทำการบ้านสำหรับวันรุ่งขึ้นนะบางวันเราได้นอนแค่ประมาณสามสี่ชั่วโมงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถามว่าทำได้ไหมทำได้นะ แต่ที่จะฮึดทำได้ประมาณแบบ หกถึงแปดเดือน แล้วก็ก็ต้องพักแต่ทำติดติดต่อต่อกันเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แบบพร้อมกันสองเรื่องหรืออาจจะ สองเรื่องติดติดกันแบบเสร็จเรื่องนึงแล้วต่ออีกเรื่องนึงเลยอาจจะ ไม่ค่อยไหวแล้วจริงๆค่ะ
ตอนนี้ ก็คือก็คือเลือกรับงานถูกไหมครับก็คือ
ยังยังยัง
ค่ะก็ก็อาจจะแบบเป็น
เลือกบ้าง
เป็นเป็นงานที่เราแบบชอบจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นบทที่แบบเรา carry ทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นบทที่แบบ แชร์แชร์กับคนอื่นบ้างในเรื่องไม่ต้องมีเรารับอยู่เออแบบ
เป็นหลักเลยก็ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นหลักขนาดนั้น
ทำไม เห็นบอกว่าเด็กเยอะทำให้อีเวนต์เราหายไปเยอะมันหายไปเยอะไหมคะเมื่อกี้
ค่ะแหมพี่กี้อยู่มา ยี่สิบ ปีแล้วอะ <laughs> พี่จะให้หนูทำอยู่ ก็ต้องมันก็ต้องแบบแบ่งแบ่งเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป คือกี้ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความเหมาะกับสินค้าด้วยค่ะ ถ้าสินค้าเป็นแบบขนมนมเนยอ่ะมันก็เหมาะกับเด็กกับอะไรอย่างเงี้ยเนาะกับแบบคนที่เขาอายุประมาณแบบสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเป็นเจนนั้นซึ่งช่วงนั้นอ่ะเราก็ผ่านมาแล้ว
อ่า อ่า เจนหนึ่งอ่าอ่า อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อาจจะเหมาะสำหรับแบบคนวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อยู่อายุแบบสามสิบยี่สิบปลายๆก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า คือมันเรียกว่าเราเข้าใจวัฏจักรว่ามันแบบแป่รเปลี่ยนเปลี่ยนผันไปตามเวลา
ใช ใช่ถูกต้องกี้ว่าปกติแต่ว่าเออเราก็พยายามแบบเขาเรียกอะไรอ่ะก็พยายามอัปเดต
เออ อืม
up to trend ให้ได้แบบมากที่สุดแล้วก็สมสมวัยเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
ซึ่งตัวพี่กี้ก็ไม่ได้ซีเรียส
ค่ะ
อืม
ไม่ได้ซีเรียสค่ะ มันเป็นปกติจะให้แบบว่าเขาเขาเรียกสินค้าที่แบบที่ที่ปกติแบบ
อ่า
อายุเขาน้อยกว่าเราอะแล้วเขามาจ้างเราที่ว่ามันก็แปลกๆเหมือนกันเนาะใช่
อ่าอ่า
งานงานที่เปลี่ยนไปเยอะไหมในแง่ของการติดต่องานเข้ามาหรือการรับงานอะไรอย่างเงี้ย
เออติดต่อเข้ามาเหรอคะก็ก็ประมาณ
โตมากขึ้นอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ก็จะแบบว่าเออจะเป็นอะไรที่โตขึ้นมานิดนึงอาจจะมีแบบ feel แม่และเด็กบ้างแต่พอลูกโตแล้วก็จะไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้เริ่มมีอะไรที่เป็นแม่และเด็กมากขนาดนั้นนะคะแต่ก็จะมีแบบ ส่วนมากจะเป็นอะไรที่เหมาะกับแบบอายุใกล้ๆเราแบบคนทำงานออฟฟิศเริ่มแบบว่าเออเริ่มทำงานการอยู่ในแบบวัยใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นรับทั้งครอบครัวไปเลยด้วย
ใช่ก็มีก็มีก็มีแบบทั้งครอบครัวบ้างเดี่ยวบ้างแล้วส่วนมากช่วงนี้ก็ทำงานแฟชั่นเยอะกว่าใช่
อ๋อไปสายแฟชั่นไป
ส่วนมากจะเป็นแบบแนวแบบแนวแฟชั่น
อ่ะคนคนก็แซวว่าเฮ้ยเป็นแบบเป็นคุณนายกี้แล้วงาน
ค่ะ
เป็นคุณนายแล้วไม่ไม่ไม่ต้องรับงานเยอะอะไรแบบนี้
แบบ รับแบบเบาๆได้อะไรอย่างนี้เออ
คือเชื่อเชื่อไหมกี้อะนั่งเคยคิดเหมือนกันนะว่า
เออ เออ
ทำไมแบบอ่ะเขาเขาบอกว่าอ่ะไม่จำเป็นต้องมารับงานแล้วอะไรเงี้ย
เออ
แต่เวลามาเราเจอแบบว่าเนี่ยดูสิน้องแอลลาส
เออ
ดูหล่อดูดี
เออ
เออ เราก็อยากออกมาเจออะไรที่แบบว่าอื
สดใส
ม
เออ
ช่วยช่วยเหรอ
ใช่มองไปทางซ้ายก็หล่อไปทาง
อัน
เออ
ขวาก็หล่อข้างหน้าก็สวยอะไรอย่างเงี้ยมันกระชุ่มกระชวยนะเออ
เออ เออ มันมันมันก็เติม energy อยู่ใช่ไหม
มันเติม energy แล้วมันก็จะทำให้เรามีแบบ energy ที่แบบว่าเด็กตลอดเวลา
งานที่ยัง
เคล็ดลับนะคะ เห็นไหมพี่ๆนะคะทุกคนก็ยังดูเด็กเพราะว่าเราได้เจอคนสวยๆหล่อๆ
เออ
อ่า
ตลอด
อ่ารู้ใจอีก
เออ
อ่ะคุณสามี
เออ
ค่ะ
คุณสามีเขาไม่เติม
อันนี้
energy ให้เหรอ
อ่า
คุณสามีเขาก็เติม energy ให้อีกแบบหนึ่ง
ช่วงนี้เขาดูเด็กและดูฟิตมาก
เออ ก็ดู เออ
ใช
เออ
เขาดูแลตั่วเเองเยอะขึ้น
เขาดูแลตัวเองที่จริงเราก็แบบทำด้วยกันนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าแบบเออเราอยู่ด้วยกันทุกวันอะเนาะสมมุติว่าคนหนึ่งกินดี อีกคนหนึ่งกำลังนั่งกินพิซซ่า มันลำบากเนาะมัน มันเหมือนทำให้อีกคนหนึ่งเขาลำบากคนที่เขาแบบพยายามจะแบบกินคลีน หรือว่าพยายามจะออกกำลังกายลำบาก คนหนึงไปออกอีกคนนึงแบบโอ้ฉันไม่เอาอ่ะฉันขี้เกียจมันก็จะทำอีกคนหนึ่งอ่ะขี้เกียจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาทำอะไรก็ จะทำด้วยกัน
อืม
เวลาวิ่งก็วิ่งด้วยกัน ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายด้วยกันทานทานอาหารคลีน
อ่า ปีน อ่า
ก็คลีนด้วยกันคือทานเมนูเดียวกันอ่ะเราทานแบบปลาย่างเขาก็ปลาย่าง
อืม อืม
จะเออเราทานแบบว่าเป็นเนื้อลีนกับเนื้อลีนเหมือนกันจะไม่ค่อยมีที่ว่าอ่ะคนนี้กินก๋วยเตี๋ยวอีกคนนึงกินปลาย่าง ไม่งั้นมัน
มัน
มันอยากกินไปด้วย
เออ มันต้องไปควบคู่
ค่ะ
แต่เรา
กัน
มันต้องไปคู่กันแล้วมันมันจะง่ายกว่าใช่
แล้วเราชอบไหมสามีแบบว่าลุคนี้เวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยกี้
เออเวอร์ชันนี้
ก็ดีนะคะ ก็ดีก็เหมาะเขาก็ดูแข็งแรงดีค่ะ
เออ
ทำให้แต่ละคอนเทนต์เขาที่เขาโปรโมทเพลงคือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่
เออโปรโมทความแซ่บตลอดเวลา
โดนโฟโดนโฟกัสผิดจุดไปหลายที่เหมือนกันนะคะ
บอกว่าแบบว่าใส่แบบว่าบ็อกเซอร์ตัวเดียวอะไรอย่างงี้เรา
เซอร์อะไรอย่างเงี้ย
เกลียดมาก
มีแซวเขาแบบว่าเออ
โปรโมทแรงเกินไปนะครับพี่
เกลียดมาก
เออแล้ว
เราก็มีแซวบ้างค่ะ
เออ
แต่เราอะแซวเบาเพื่อนๆ
อ่
เออ
เขาอะแซว
แต่ถ้า
า
ใช้ได้อยู่
คอมเมนต์นี่คือแซวหนักมาก
สนุกดีค่ะ
เขาเขาเขา
แอบหยิกหลังไหมฮะ
เขาเขารู้ไหมเขา
เขาดูมั่นเขาดูเขาดูมั่นใจในรูปร่างนะคะพี่กี้
เออ
เออ
เขาก็ช่วงนี้เขาก็ดูมั่นใจคิดว่าทุกคนพอแบบว่า พอแบบเริ่มหุ่นดีอะไรเงี้ยก็จะมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เขาเขารู้ไหมว่าคนโฟกัสมั่วไปหมดเลยตอนเนี้ย
ซึ่ง ก็จะมีแซวๆเขาเพราะเวลาออกกำลังกายเราออกกำลังกายด้วยกันใช่ไหมคะเขาก็ยกแขนยกเอื้อเอื้อ
เออ เออ
พอยกแขนเสร็จวางดัมเบลตึ้ง
อ่า
เปิดเสื้อเช็ค
แหม
เออ
เธอ
เวลานั้นเราอย่างไงฮะ
เมื่อกี้เธอยกที่แขนนะ
เออ
แต่ทำไมเธอเช็คท้อง
ไปขึ้นที่เพื่อน
เออ เออ
เขาบอกผู้ชายเป็นแบบนั้น
เอ
อ่ะโอ
แต่
อ
เคก็ได้
ว่าห้าม ห้ามห้ามเขาไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้
ไม่ได้ไม่ต้องห้ามค่ะ
อ่า
เราก็อยากดูด้วย
อ๋อเหรอ
หรือหรือว่านั่นร่างทองเขาเขาก็ภูมิใจเขาก็อยากให้คนเห็น
ใช่เขาก็เขาถ้าไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าถ้าไม่ดูแลตัวเองวันนี้อ่ะแล้วเราจะแบบจะดูดีวันไหนถูกไหมเออ
อ่า
พรุ่งนี้ตื่นมาก็แก่ขึ้นเพราะฉะนั้นในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา
อ่า
เราก็ต้องดูดีให้ให้ ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะไหวแล้วเราก็ต้องมีความสุขด้วยอ่
อ่
แสดง
า
า
ว่ากี้ไม่ห่วงเลยใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ห่วงอ่ะอ่ะพูดยาก
เอ
เอ้ย
เอ้
แสดง
ย
อ
ว่าห่วงแหละ
เออเพราะคนรู้สึกว่าเป็น daddy แบบโชว์แซ่บอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
อ่ะ
ไม่พูดดีกว่า
อ่าไม่เดียวนะ
เออ
คิดคิด
เพราะว่าตอนนี้ท้ายนี้กำลังมา daddy แบบแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อ่าต้องกลับบ้านแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้วเนี่ยต้องรีบกลับบ้านแล้ว
เราก็เออมันมันมันยังไงเออ
ต้องเช็คอะไรอยู่ไหนนะ
อะไรเนี่ย
แต่ก็ยินดีใช่ไหมถ้ามีใครมาแบบเฮ้ยมาชอบมาเตาะมาแซว
มาแซวมาชื่นชอบมาเนาะ
พี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็โอเคค่ะปกติเราเราเราอยู่ในวงการนี้เราก็รู้แหละมันก็จะแบบว่าสนุกสนาน
เออ เออ
แต่ความลับความหวานเขาก็เสิร์ฟให้เราตลอด
เออ
ก็มีบ้าง
ชีเสิร์ฟ อ่าก็เสิร์ฟอยู่เรื่อยๆ
ก็มีบ้าง ใช่
เอ๊ะเสิร์ฟยังไงบ้างนะ
ก็ก็แล้วแต่วัน
<laughs>
แสดงว่าเขาเปลี่ยนตลอดเลยเหรอคะเปลี่ยน
ไม่มันก็มีวันที่แบบว่า คือ มันก็ปกติเนาะคนเราอยู่ด้วยกันทุกวันอ่ะ มันก็จะมีวันที่เราอยากได้สเปซเราก็นั่งทำอะไรของเรา เขาก็นั่งทำอะไรของเขาก็แต่ก็จะมีวันที่แบบว่าอ่ะอยู่ด้วยกันทำนู่นทำนี่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เป็นปกติ ใช่ค่ะ มันก็ไม่ได้หวาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เป็นไปตามแบบว่าระยะเวลา
ระยะเวลา
ใช่ ถ้าอยากหายใจคนเดียวบ้างก็อ่ะอีกคนนึงอยู่ชั้นสามอีกคนนึงอยู่ชั้นหนึ่ง
เออ
แล้วพอเริ่มเหงาแล้วค่อยแบบอยู่ไหนอ่ะ
มีอะไรมี
อา
เออ่
ขอกลับเรื่องละครนิดนึง
อ่า
ค่ะ
ไม่ถึงกับ fade ออกไปเรื่อยๆใช่ไหมกี้ fade จนไม่รับแล้วอะไรแบบ
ไม่น่าจะนะ ไม่น่าจะแต่อาจจะแค่ว่าอย่างที่บอกว่า เออเราอาจจะไม่ได้รับ คือตอนเนี้ยมันก็ยังแบบเป็น main character ได้อยู่แต่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้แบบเล่นเป็น main character ขนาดนั้น ข้อดีก็คือเหนื่อยน้อย
อืม
เออ และเราก็ยังได้ทำงานที่เราแบบชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถือว่า
ที่ไม่ได้
ยังไม่ถึงกับลาวงการละครอย่างนี้เนาะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ถึงกับเราการแบบละครขนาดนั้นเราก็ชอบนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เอ่ออาจจะด้วยความที่เราเพิ่งแบบฟรีแลนซ์ได้มาสักพักนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่า อาจจะยังแบบมีติดต่อมาไม่ได้เยอะมากแต่ที่เล่นน่ะเสร็จไปละเรื่องนึงรอรอ
แสดงว่าพี่
on air อยู่
แสดงว่าพี่กี้ก็เล่นกับช่องอื่นๆได้หมดแล้ว
ได้
ได้
ใช่ใช่
ที่อ่าแสดงว่าถ้ามันมีบทที่แบบเราเห็นแล้วเราอยากเล่นจริงๆก็ไม่แน่ว่าน่าจะรับ
ใช่ ใช่คือตอนตอนเนี้ยบอกว่าแบบโอ๊ยฉันตื่นไม่ไหวฉันตื่นไม่ไหวแต่ไอ้เรื่องที่แล้วอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
พอมันแบบพอบทมันดีอ่ะ สุดท้ายก็ก็สู้อยู่ดี
ต้องรับ อ่
อ่า
ก็สู้อยู่ดี
า
เลือดนักสู้ก็อึชขึ้นมา
อ่า เพื่อนนักสู้ก็มา เออแต่อาจจะเป็นแบบว่า
ตื่นสิจ้าตีห้าอย่างเงี้ย
อ่า
อึชตื่นขึ้นมา ก็ทำได้ใช่ค่ะ
แต่ก็อาจจะต้องเป็นซีรีส์แบบสั้น กว่า
สองตอน
เออแปดตอนสิบสองตอนโอเค
เออใช่ ใช่ อะไรอย่างนั้นก็ก็ดีค่ะ
ก็จะมาแบบแบบให้หายคิดถึงอะไรอย่างนี้
ย้อนไปเออ
อ่าแวบๆให้หายคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องที่เสร็จอะไม่แวบเลย เต็มเต็มเน้นๆเลย
ไม่หรอ
เต็มเต็มเน้นๆเลย
เต็มเต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
ซัดไปหกสิบกว่าคิวเลย
เยอะอยู่นะเนี่ย เยอะ
เออ
เยอะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เป็นสมัยก่อนว่า